คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณบอสมาพร้อมกับเรื่องที่คุณบอสรับฟังมาจากลูกค้าสินเชื่อบ้านที่ต้องรีบขายบ้านด่วนครับ เพราะว่าเจอบางอย่างที่น่าขนลุก จนถึงปัจจุบันเรื่องนี้ก็ยังไม่จบ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก 4 ปีที่ผ่านมา ลูกค้าสินเชื่อมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 7 กับสายของคุณบอสกันเลยครับอรุณสวัสดิ์ครับคุณบอส
อรุณสวัสดิ์ครับพี่แจ็คครับ
<laughs> หลับไปยังครับเนี่ย
<laughs> โอ้โหหลับไปบ้างแล้วครับ
หลับ
ก็เริ่มมีพลังงานขึ้นมาเล่าเรื่องให้พี่แจ็คแล้วก็ทีมงาน The Ghost แล้วก็ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันครับ
นี่หลับตั้งแต่กี่โมง
ตอนตี 2ครับ
แล้วก็ถูกปลุกมาตอนกี่โมง
ถูกปลุกมาตอนประมาณตี 3กว่าๆครับ
ไอ้บาป ไอ้บาปไอ้ขิงไอ้บาป
<laughs>
<laughs> นะฮะคุณบอสโทรมาจากแถวไหนเนี่ย
โทรมาแถวแจ้งวัฒนะครับ
แถวแจ้งวัฒนะคุณบอสกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับพี่แจ็ค
แล้วปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลังเป็นหลักเลยครับปกติไม่เป็นคนนอนดึกครับ
100% อันนี้ไม่เราไม่เรียกว่านอนดึกนะ อันนี้
นอนเช้า
เช้าแล้ว เช้าแล้วอีกไม่แป๊บเดียวเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ครับพี่แจ็ค
นะครับมาเป็นธรรมดาของ The Ghost Radio ของเรา มันจับทางยากว่าเอ้ยวันนี้จะจบตอนกี่โมงดี มาว่ากันถึงเรื่องนี้น่าสนใจครับเรื่องนี้มันย้อนกลับไปเมื่อ4
ใช่ครับ
ปีที่แล้วเหตุการณ์มันดำเนินมาจนทุกวันนี้มันยังไม่จบหรอคุณบอส
ใช่ครับทุกวันนี้ก็ยังไม่จบเลยครับลูกค้ารายนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่ด้วยนะครับ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับลูกค้า รายนี้เขาไปเจออะไรมากับลูกค้าสินเชื่อที่ว่านี้ครับ
ได้ครับก็ก่อนอื่นสวัสดีพี่แจ็คอีกครั้งนะครับทีมงาน
ครับ
The Ghost ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ฟังที่รับฟังอยู่ณตอนนี้นะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ลูกค้าเล่าให้ผมฟังครับ เรื่องเริ่มมาเมื่อตอน4ปีที่แล้วครับ
ครับ
และตอนนี้ก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างปัจจุบันอยู่นะครับ
ครับ
ก็ขอใช้ชื่อคุณส้มเป็นนามสมมุติละกันนะครับ
ครับ
เรื่องเมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ยคือคุณส้มเขาทำงานอยู่แถวแถวธนาคารที่ผมทำงานอยู่ครับ
ครับ
ก็จะมีโอกาสได้เจอกันบ้างเพราะคุณส้มเนี่ยเขาจะเข้ามาทำธุรกรรมที่ธนาคารอยู่เป็นประจำนะครับ
ครับ
วันหนึ่งผมก็ได้มีโอกาสได้ทำวงเงินสินเชื่อบ้านให้กับคุณส้มครับ
ครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสอง
อืม
และบ้านหลังนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานของคุณส้มด้วย
ครับ
ราคาบ้านที่ผมทำสินเชื่อให้คุณส้มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2ล้านบาท
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำสินเชื่อให้กับคุณส้มครับพอโอนกันไปเรียบร้อยก็ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณส้มเลยนะครับก็มีเจอกันบ้างเวลาเขามาที่ธนาคารแต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่
อืม ครับ
จนเวลาผ่านมา4ปีครับจนมาถึงช่วงเดือนพฤศจิกา 66คุณส้มโทรมาหาผม
อืม
แล้วก็บอกกับผมว่าเขาอยากยื่นสินเชื่อบ้านหลังใหม่ ในราคา2 ล้านบาท
อืม
ครับแต่บ้านหลังนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับที่ทำงานคุณส้มเลยนะครับอยู่ไกลออกไปอีก
ครับ ครับ
ผมก็เกิดความสงสัยครับคือหนึ่งไกลกว่าเดิม
อา
ราคาสองราคาบ้านพอกัน
อา
สามเป็นลักษณะที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์เหมือนกัน
อืม
แล้วจะซื้อใหม่ไปทำไม
ซื้อทำไมของเก่าก็ยังโทษนะยังผ่อนอยู่
ใช่ ยังผ่อนอยู่ถูกต้องครับ
เออเออเออ
แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรครับไม่ได้ถามอะไรมากก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้
เออ เออ
แล้วผมก็บอกกับส้มไปว่าส้ม อันเนี้ยส้มต้องขายบ้านหลังแรกให้ได้ก่อนนะ
อืม
สินเชื่อบ้านหลังนี้ส้มถึงจะอนุมัติได้
อืม
เนื่องจากมันติดเรื่องของรายได้คุณส้มด้วยนะครับ
อืม
คุณส้มเขาก็บอกว่าเข้าใจค่ะพี่แต่ว่าตอนนี้หนูวางเงินมัดจำกับเขาไปแล้ว10,000
อืม
บาท
อืม
ผมก็แอบคิดในใจว่าส้มมั่นใจได้ยังไงว่าสินเชื่อจะผ่านแล้วไปวางเงินมัดจำกับเขาตั้ง10,000 บาท
วางเงินมัดจำก่อนที่จะยื่นกู้สินเชื่อ
ผมก็ ถูกต้องครับ
อุ้ย
ผมก็ไม่ได้ถามอะไรมากครับก็บอกว่าให้ส้มจัดเตรียมเอกสารมา จากนั้นผมก็ทำเรื่องขออนุมัติสินเชื่อนะครับแต่ก็รอให้ส้มขายบ้านได้ก่อนถึงจะตั้งวงเงินได้นะครับ
อืม อืม
ราคาบ้านหลังใหม่เนี่ยหลังจากที่ประเมินมันจะอยู่ที่1,800,000 บาท
ครับ
ครับก็ยังมีส่วนต่างอยู่200,000
อา
ผมก็บอกส้มว่ามีส่วนต่าง200,000นะ
อืม
ส้มบอกว่าหนูยอมจ่ายพี่
ครับ
จากเวลาช่วงเดือนพฤศจิกา66ครับ พอถึงช่วงเดือนธันวา666 ส้มโทรมาหาผมบอกว่า
อืม
ขายบ้านได้แล้วพี่
อืม
ผมตกใจเลยครับเฮ้ยทำไมขายได้เร็วจัง
ครับ อา
ระยะเวลาปลายเดือนพฤศจิกา66มาถึงธันวา66 ประมาณ2อาทิตย์เร็วครับเร็วเร็วมากใช่ครับ
เร็วนะ เร็วนะ เออ
ก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ผมก็ทำอนุมัติแล้วก็ไปถึงนิติกรรมสัญญานะครับ ผมก็ เวลาที่เราทำอนุมัติสินเชื่อแล้วเนี่ย มันก็จะมีการนัดเซ็นสัญญากัน
อืม
โดยปกติแล้วเราจะนัดลูกค้ามาเซ็นสัญญาก่อนไปจำนองอยู่แล้วนะครับ
ครับ
วันที่เจอส้มมาเซ็นสัญญาผมก็เก็บข้อสงสัยต่างๆที่เคยสงสัยว่าทำไมถึงซื้อบ้านหลังนี้
อืม
อ่าฮะสิ่งที่ทำให้ผมอึ้งกับคำพูดส้มเลยคือ ส้มบอกผมว่า พี่แบงค์บ้านหลังนี้มันเฮี้ยนมาก
อา
ผมตกใจกับคำพูดส้มเลยครับ
อา
แล้วผมก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ส้มบอกว่าเมื่อ4 ปีที่แล้ว หลังจากที่โอนบ้านหลังนี้ไปอะครับ
อืม
ครอบครัวส้มเขาอยู่ด้วยกัน3 คน
ครับ
คือมีส้มมีแม่ส้มแล้วก็ลูกส้ม แยกห้องนอนกันคนละห้องครับ
อืม
วันที่เข้าไปอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ย วันแรกก็ไม่มีอะไรก็ปกติดี
ครับ
พอวันที่สอง นะครับส้มเลิกงานกลับไปบ้านตอนเย็นอาบน้ำเตรียมตัวกำลังจะนอน
ครับ
แต่ก่อนนอนมีการวิดีโอคอลกับเพื่อน ส้มก็ปิดไฟแล้วก็นั่งพิงหัวเตียงวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนครับ ก็พูดคุยสัพเพเหระไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็มีประโยคหนึ่งที่เพื่อนส้มถามส้มว่า เฮ้ยส้มมึงอยู่กับใครอ่ะ
ครับ
ส้มก็ด้วยความที่ ไม่ได้รู้สึกอะไรอะครับอยู่ดีๆก็พูดกวนๆกับเพื่อนแบบว่ากูอยู่กับผี
อืม <chuckles> ครับ
เพื่อนส้มเขาก็ <laughs> เพื่อนส้มเขาก็เลยเรียกแฟนมาดูครับ
เออ เออ
แล้วเพื่อนส้มเขาก็ทักส้มไปอีกครั้งว่า มึงอยู่กับใคร
อา
ด้วยการที่เวลาเราวิดีโอคอลครับ หน้าจอปลายสายมันจะเป็นหน้าจอใหญ่
ครับ
ของส้มก็จะเป็นหน้าจอเล็กนะครับ
ครับ
ส้มเขาก็เห็นอะไรลางๆ แปลกๆอยู่ที่หน้าจอตัวเองนะครับ
อืม ครับ
ก็เลยจิ้มเข้าไปที่หน้าจอตัวเอง ให้มันเป็นหน้าจอใหญ่
เออ
ส้มตกใจสุดขีดเลยครับ
ทำไมอะ
เพราะสิ่งที่ส้มเห็นคือเป็นผู้หญิงผิวดำมากๆผมยาวอยู่ข้างๆหูแล้วก็ยิ้มปากกว้างมาก
เออ ข้างหูคือข้างตัวเนี่ยนะ
ข้างตัวเลยครับ
เออ
ส้มตกใจสุดขีด
เออ
หันไปมองทันทีเลยแต่ไม่เจออะไรครับ
ครับ
คืนนั้นส้มปลุกแม่แล้วก็ปลุกลูก ออกไปนอนข้างนอกด้วยความกลัวแต่ก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังนะครับ
อืม ครับ
พอวันรุ่งขึ้นส้มก็เล่าให้แม่กับลูกฟัง
อืม
แล้วก็ใจดีสู้เสือครับบ้านหลังนี้ก็ซื้อมาได้แค่2 วัน
ครับ
เจอเรื่องแบบนี้ก็ต้องทนอยู่ให้ได้ไว้ก่อน
เออๆ
นะครับหลังจากเหตุการณ์ที่ส้มเห็นวันนั้นนะครับคนในบ้านก็ ไม่ได้มีใครเห็นแบบส้มอีก
ครับ
นะครับตัวส้มเองก็ไม่ได้เห็นแบบนั้นอีก
เออ
แต่ว่าสิ่งที่สัมผัสได้มันจะมาเป็นรูปแบบอื่นครับ
ครับ
สิ่งที่ส้มเล่าให้ฟังว่าต้องเจอเกือบทุกๆวันเลย คือเสียงสวดที่ไม่เป็นภาษา
ฮะ
แบบตั้งใจฟังแล้วไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไร
อา อา
แววเข้ามาในหูไม่ใช่แค่ส้มคนเดียวที่ได้ยินแม่ส้มก็ได้ยินลูกก็ได้ยิน
อา ครับ ครับ
บางทีก็ได้ยินเสียงหัวเราะในบ้านนะครับ ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นภาษาฟังไม่ออก
อืม
บางทีก็มีกลิ่นเหม็นลอยมา
ครับ
และบ้านหลังนี้ครับสิ่งที่มันแปลกเลยก็คือชอบมีนกมาบินตาย ที่กระจกชนกระจกตายเป็นประจำเลย
นกบินมาชนกระจกตาย
ใช่ครับนกกระจอกบินมาชนตายบ้างนกพิราบมาตายบ้างอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ย
เวลาที่ส้มเขาคนที่บ้านส้มเขาสัมผัสสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ลูกสาวส้มกับส้มเนี่ยเขาก็จะพูดว่า แม่แม่จีจี้มาอีกแล้ว
อา
คำว่าจีจี้เนี่ย
อา
เป็นคำที่เขาใช้เรียกแทนผีอะครับ
ครับ
แต่เขาไม่ได้เรียกผี
ครับโอ
เพราะว่าเขาลูกเขากลัวไงเขาก็เลยเรียกผีว่าจีจี้
้ อ๋อ ตั้งชื่อน่ารักมากอ๋อผีคือจีจี้
<laughs> ใช่ครับ ผีคือจีจี้
เออเออเออ
ครับ แล้วส้มเขาก็เล่าให้ฟังว่าบรรยากาศภายในบ้านเนี่ย มันมีความรู้สึก เหม็นอยู่ตลอดเวลา
เออ
แม้จะฉีดน้ำหอม ปรับกลิ่นเพื่อ ให้มันหอมขึ้นแต่ก็ยังมีกลิ่นเหม็นอยู่
อา ครับ
เวลาที่คนอยู่ในบ้านเขาก็จะรู้สึกแบบอึดอัดไม่มีความสุขครับ
อืม
ส้มเขาก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องบ้าน วันหนึ่งมีคนแนะนำให้ส้มเขาไปปรึกษากับสินแสท่านหนึ่ง เพื่อปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องบ้านเนี่ยแหละครับ
อา
สินแสก็มาที่บ้านแล้วก็ทักว่า บ้านหลังเนี้ย สร้างแปลกๆนะ
ครับ
ต่อเติมมาในลักษณะที่เป็นกล่อง เหมือนโลงศพเลย
เฮ้ย
เป็นกล่องเหลี่ยมๆอะครับ
อาๆ
ตอนที่ทำวงเงินให้ผมเห็นบ้านแต่มันยังไม่ได้ต่อเติม
ครับ
เขาเพิ่งมาต่อเติมครั้งหลัง นะครับ
อา
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย บันไดบ้านเขาก็ทักว่า บันไดบ้านเนี่ยสร้างผิดหลักนะ
ครับ
เพราะบันไดเนี่ยสร้างตรงกับประตูห้องชั้นบนพอดีเลย
ขึ้นบันไดปุ๊บสุดบันไดเจอประตูห้องเลย
ตรงประตูห้องเลยใช่ครับ
อาอาๆ
เขาก็เลยแนะนำว่าให้เอาลูกส้มเนี่ยเอาลูกกระจกอะครับโทษทีเอาลูกกระจกเนี่ยไปแขวนไว้ที่หน้าประตูทุกบานไว้บนประตูทุกบานนะครับ
อา ครับ อืม
ส้มก็ทำตาม เหตุการณ์หลังจากที่ส้มเอาลูกกระจกไปแขวนไว้ครับ วันรุ่งขึ้นแม่ส้มกับลูกส้ม เข้าโรงพยาบาล
เออ
คือ รู้สึกที่ส้มเล่าให้ฟังว่าอยู่ดีๆก็แม่ก็รู้สึกปวดหัวแบบไม่ทราบสาเหตุแม่กับลูกนะครับ
ครับ ครับ
เย็นวันนั้นส้มพอรู้ว่าแม่กับลูกเข้าโรงพยาบาลก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไป
อืม
หาแม่กับลูกที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ
ปรากฏว่าระหว่างทางครับส้มเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ตกจากมอเตอร์ไซค์
ครับ
ทั้งที่รถขับมาปกตินะครับ
อา
ส้มเล่าให้ฟังว่ามอเตอร์ไซค์คนขับไม่เป็นอะไรเลยไม่ล้มด้วย
อืม อืม
จากเหตุการณ์มอเตอร์ไซค์วันนั้นนะครับ ทำให้ส้มไหปลาร้าแตก
อืม
เกิดอุบัติเหตุไหปลาร้าแตกคือส้มต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าส้มเป็นผู้หญิงรูปร่างอ้วน
ครับ
นะครับน้ำหนักเยอะนะครับก็เวลาตกจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยหรือล้มเนี่ย้ก็จะค่อนข้างที่จะเจ็บหนักนิดนึง
ครับ โอ ครับ
รักษาตัวอยู่เป็นเดือนครับ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงตกมอเตอร์ไซค์ได้แล้วทำไมมอเตอร์ไซค์ถึงไม่ล้มแล้วตกได้ยังไง
อืม ครับ
ส้มบอกว่ามีรถตัดหน้า แต่ก็ไม่ได้เกิดเหตุชนกันนะครับ
อืม
ก็เหมือนเสียหลักนิดนึงแล้วตัวเขาก็ หล่นลงไปจากมอเตอร์ไซค์
ครับ
พอเหตุการณ์ผ่านมาสักพักหนึ่งครับส้มรักษาตัวหายจากโรงพยาบาลแม่กลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม
อืม
จากเหตุการณ์นั้นส้มเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดวงไม่ดีเลย
ครับ
เลย ไปอยากไปหาหมอดูเพื่อดูดวงว่าเฮ้ยฉันเป็นอะไรทำไมฉันถึงแบบ มีเรื่องไม่ดีเข้ามาเลยทำไมรู้สึกว่าอึดอัดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
หมอดูเขาก็ทักเรื่องบ้านครับเป็นอันดับแรกเลย
ครับ
เขาบอกว่าที่บ้านเอาอะไรไปแขวนไว้ไหม
อืม
คนที่อยู่เนี่ยเขาเดินไม่สะดวกนะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ชอบด้วย
อืม
ถ้าเป็นไปได้ให้เอาออก
อ่า
ส้มเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเพิ่งเอาลูกกระจกไปแขวนไว้
กระจกใช่ตรงบันได
ครับ
อ่า
ใช่ครับตรงประตูห้องทุกห้องเลย
อ่าอ่าอ่า
ครับจากนั้นส้มเขาก็กลับไปเอาออกครับ จากนั้นก็ส้มก็เล่าให้ฟังว่าก็อาการปวดหัวแบบไม่ทราบสาเหตุอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นนะครับ
อืมอืม
อาการก็หายไปไม่ค่อยป่วยแต่ว่าก็ยังเจอเสียงสวดอยู่
อืม
ยังได้ยินเสียงพูดอยู่และยังได้ยินเสียงหัวเราะอยู่
ครับ
กลิ่นเหม็นยังมาอยู่
ครับ
นะครับ มีครั้งหนึ่งส้มเคยถามคนข้างบ้านว่า บ้านหลังเนี้ยก่อนที่ส้มจะมาอยู่เนี่ย เจ้าของเก่าเขาให้ใครอยู่หรอ
อืม
เจ้าของเก่าเขาอยู่เองไหม
ครับ
คนข้างบ้านบอกว่าเจ้าของเก่าเขาปล่อยให้เช่าครับ
อ่า
แล้วก็มีคนมาเช่าเหมือนกับเป็นภรรยาน้อยนะครับ
ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนกับทำของใส่ผู้ชาย
อืมอืม
แล้ว ภรรยาหลวงเนี่ยเขาก็ตามมาอาละวาดบ่อยครั้งนะครับ
อืม
เจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็กลัวว่าจะมีการฆาตกรรมกันมีการฆ่ากันตายที่บ้านเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยบอกกับคนเช่าว่า จะขายบ้านหลังนี้แล้วนะ
ครับ
อ่าฮะคนแถวบ้านเขาก็เลยบอกว่าสันนิษฐานว่าอาจจะเอาของไปไม่หมดหรือเปล่า
อืม
ทิ้งไว้แบบนี้หรือเปล่า
อืม
สิ่งที่เป็นเรื่องน่าเศร้าเรื่องหนึ่งครับที่ผมฟังในเหตุการณ์วันนั้นที่
อ่า
ส้มมาเซ็นสัญญาเนี่ยคือ ผมเกิดความสงสัยว่าทำไมถึงขายบ้านได้เร็วจังถูกไหมครับ
เออเออ
อ่าฮะ ส้มบอกผมว่ามันมีเรื่องปาฏิหาริย์พี่
ครับ
<coughs> เมื่ออาทิตย์ก่อนหลังจากที่ไปวางเงินมัดจำกับบ้านหลังใหม่แล้วเนี่ย
อ่า
แม่ส้มเสียชีวิตครับ
ครับ
ครับคือแม่เนี่ยก่อนจะเสียชีวิตจะมีอาการปวดหลังมากๆเลย
อ่า
พอส้มพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อ่า อ่า
หมอบอกว่าเป็นมะเร็งกระดูก
ครับ
ซึ่งยังไม่ทันได้รักษาอะไรเท่าไหร่เลยครับ
อ่า
อยู่โรงพยาบาล10 วันเสียชีวิต ครับ
มันปาฏิหาริย์ยังไงอะ
คือปาฏิหาริย์ที่ว่าขายบ้านได้
เออ เฮ้ย
อ่าฮะ ปาฏิหาริย์ที่ว่าขายบ้านได้พอส้มทำพิธีศพกับแม่เสร็จ วันเผาอะครับส้มอธิษฐานขอแม่ว่า
อา
แม่ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหม
อา
แม่กลัวบ้านหลังนี้ใช่ไหม
อา
แม่ช่วยให้หนูขายบ้านหลังนี้เร็วๆได้ไหม
อา
ผ่านมาอาทิตย์เดียวส้มขายบ้านหลังนี้ได้เลยครับ
ในราคาปกติ
ในราคาปกติครับ
ไม่ได้ขายถูกกว่าปกติถูกไหม
ใช่ครับ ไม่ได้ขายถูกกว่าปกติใช่ครับ
อาอาอา
อ่าฮะ แล้วส้มก็โทรมาแจ้งผมว่าขายบ้านได้แล้ว
ครับ
แล้วให้ผมทำเรื่องอนุมัติสินเชื่อให้
อา
ก็เลยได้มาคุยกันวันนี้
ครับ
แต่ในระหว่างที่ส้มยังไม่ได้ย้ายออกมาเนี่ย คือพอส้มขายบ้านได้ผมก็ต้องทำมีระยะเวลาในการ
อา
อนุมัติสินเชื่อถูกไหมครับ
อา
ส้มเขาก็ยังเช่าบ้านหลังเนี้ยกับคนซื้อต่อ
ครับ
ครับ จนกว่าจะไปอยู่ย้ายไปอยู่บ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
ก็เรื่องยังไม่จบ
อา
นะครับ
อา
คือ พอผมนัดเซ็นสัญญากับส้มไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
คือโดยปกติเราจะนัดเซ็นสัญญาก่อนที่เราจะไปจำนองที่ที่ดิน
ครับ
ผมยกตัวอย่างนะครับเพราะว่าผมก็จำวันที่ไม่ได้แน่ชัดเช่นเซ็นสัญญาวันจันทร์
อา
แล้วไปจำนองวันศุกร์
ครับ
วันพฤหัสส้มโทรหาผม บอกว่าเขาไปไม่ไหว
อืม
เขาเข้าโรงพยาบาลด่วน
อืม
เนื่องจากมีเกล็ดเลือดต่ำแล้วก็ปวดหัวมากๆเลยขอเลื่อนการจำนองออกไปครับ
เฮ้ย
แล้วผมก็เลื่อนให้นะครับเพราะว่าเป็นเหตุผมมองว่าเป็นเหตุฉุกเฉิน
อืม ครับ
พอส้มออกจากโรงพยาบาล นัดจำนองกันใหม่ ปรากฏว่า ครั้งที่สองก็จำนองไม่สำเร็จอีกครับ
อืม
แล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะธนาคารต้นทางทำเอกสารผิดพลาด
อืม
ไม่สามารถไปจำนองได้เจ้าของบ้านเขาเลย
ครับ
ไม่โอเคเขาก็เลยไม่ยินยอมขายละ
อืม อืม
นะครับเขาก็เลยยกเลิกสัญญาจะซื้อจะขายไปนะครับ
อืม อ้าวเวรกรรม
ใช่ครับตอนนี้เนี่ย เท่าที่อัปเดตกันเนี่ย
อา
ก็ยังไม่ได้บ้านหลังใหม่นะครับแล้วก็
ก็ยังเช่าอยู่
ยังเช่าบ้านหลังที่ซื้อเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่เหมือนเดิม
จากเจ้าของบ้านขายบ้านเพื่อรอบ้านใหม่คือจะได้บ้านใหม่แล้วแน่ๆเลยปรากฏว่าจนแล้วจนรอดก็คือเซ็นสัญญาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คือการอนุมัติมันผ่านแล้ว
ครับ ใช่ครับ
จะต้องไปเซ็นสัญญาแล้ว พอมันครั้งที่สองเข้าลูกค้าคนที่จะขายเขาก็บอกเฮ้ยมันอะไรนักหนาวะไม่ขายละฉันขายคนอื่นแล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลายเป็นว่า
ใช่ครับ
เจ้าของเรื่องนี้ก็เลยต้องมาเช่าบ้านที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่
ยึดเงินมัดจำ
แต่ขายไปแล้วนะ
อยู่ต่อ
อุ้ย
ใช่ครับ
เวรกรรม
วันก่อนผมได้มีการคุยกับทีมงานแล้วทีมงานให้เหมือนแบบไป
เออ เออ
ลองโทรหาติดต่อคุณส้มอีกครั้งหนึ่งอะนะครับ
ครับ ครับ
ก็ติดต่อไม่ได้ครับ ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้ในที่นี้คือหมายถึงว่า
ผมโทรไปแล้วปิดเครื่อง
อุ้ยเหรอ
แต่ผมเจอใช่ครับแต่ผมเจอส้มมาที่ธนาคาร
อา อา
ความรู้สึกผมที่ผมอันนี้ความรู้สึกส่วนตัว
อา
วันนั้นคือเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ธนาคาร
ครับ
แล้วผมก็ เรียกเขา
อืม
ธนาคารมันจะเป็นทางวนเข้ามาปุ๊บในธนาคารแล้วก็วนออก
ครับ
อีกทางหนึ่งนะครับ
ครับ
ตอนเข้ามาผมเรียกส้มส้มส้ม
อา
ไม่จอดเหมือนกับมองไม่เห็นผมเลย
ไม่เห็นไม่ได้ยินประมาณนั้น
ใช่แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านผมไป
เออ เออ
ทั้งที่เขาเพิ่งเข้ามาจะมาทำธุรกรรมที่ธนาคารแต่ขับผ่านผมไปแล้วก็ไม่ได้จอดด้วย
ครับ เฮ้ย
แล้วก็อ้อมวนไปอีกซอยหนึ่งไปทะลุออกอีกทางซึ่งผมรู้แล้วว่าเขาต้องออกไปถนนข้างๆ
อืม
ผมก็เลยเดินตัดถนนออกไปแล้วผมก็เรียก
ครับ
คราวนี้ผมจะให้จอดให้ได้เลย
ครับ
ผมก็ส้มส้มส้มจอด คราวนี้ต้องเห็นแล้วไม่เห็นคือชนผมแน่นอน
อืม
ผมก็เลยเรียกแล้วก็คุยกับเขา
อา
นะครับ เขาก็ ไม่รู้นะความรู้สึกผมเหมือนกับ เขาไม่เป็นตัวของตัวเองอะครับพี่แจ็ค
เหรอ
เหมือนใช่เหมือนกับแบบ เขาก็คุยกับผมว่าเขามีปัญหาโรคซึมเศร้ามีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเครียดจากเหตุการณ์อะไร ต่างๆที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ถามให้แล้วยังอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่ครับ
ทั้งๆที่เช่าอยู่คือคำว่าเช่าอยู่ในที่นี้เนี่ย มันสามารถย้ายที่เช่าได้นะ แต่เขาก็เช่าอยู่ที่เดิม
เออ เช่าอยู่ที่เดิมแล้ววันนั้นผมถามเขาผมบอกเขาบอกว่า ส้มย้ายออกมาเถอะ
อืม
ย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นเถอะ
อืม
ไปอยู่บ้านหลังใหม่เถอะ
อืม
อือหือ แล้วพอเสร็จปุ๊บผมคุยกับเขาก็ไม่ได้อะไรครับก็ด้วยความเป็นห่วงก็แนะนำว่าออกมาเถอะอย่าไปอยู่บ้านหลังนั้นเลยไปเช่าที่อื่นอยู่ก็ได้
ครับ ครับ
ครับก็แยกย้ายกันเท่านั้นก็เอาเป็นว่าอัปเดตก็ว่าเขาก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่
อืม
ผมก็เดินขึ้นไปที่ธนาคาร ถามเขาถามคนที่เขาทำธุรกรรมเป็นประจำต่อกันนะครับ
อืม
ถามพี่เขาว่าเนี่ย พี่ว่าส้มเขาดูแปลกๆไปไหม
อืม
ทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องอะไร ที่ส้มมาเล่าให้ฟังเลยนะครับเขาบอกว่าแปลกมากเลยแต่ก่อนส้มเป็นคนร่าเริงมาก
อืม อืม ครับ
เป็นคนอัธยาศัยดีมาก
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาดูซึมๆดูเศร้าๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ ก็เรื่องก็มีประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค
อุ๊ยอะไรวะเนี่ย คือเหมือนกับว่า ถ้าเรา เล่า คือสรุปไปตามความรู้สึกตามเรื่องเล่าก็แล้วกัน เหมือนว่าบ้านหลังนี้ก็ไม่ปล่อยให้คุณส้มไปอะ
ครับ ใช่ครับคิดเหมือนผมเลยครับ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนไป ผูกอะไรกันไว้ก็ไม่รู้เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้ไปทั้งที่จะไปได้แล้วนะ จะย้ายได้แล้วนะ
ครับ
กลายเป็นว่า
ครับ
คือไอ้การขายเพื่อที่จะไปซื้อบ้านหลังใหม่โอเคอันนั้นดีลไม่สำเร็จก็เข้าใจได้เพราะมันมีปัญหาอะไรต่างๆเงินมัดจำก็ถูกยึดไปแต่บ้านที่เช่าอยู่เนี่ยมันสามารถย้ายที่เช่าใหม่ได้ทำไมเขาถึงไม่ย้ายไง ห
ใช่ครับ
รือประสบปัญหาเรื่องการเงิน เพราะว่าการย้ายบ้านมันก็ต้องใช้เงิน
ก็เป็นไปได้ครับ
อืม
มีคำหนึ่งที่
อืม
เขาพูดออกมาว่าเขารู้สึกว่าเขาป่วย
อืม
อยู่แล้วเขาต้องการเงินเพื่อจะรักษาตัวเองด้วย
อืม นั่นไง
ครับ
อาจจะต้องใช้เงินเพื่อเอาไว้รักษาตัวเองอาจจะไม่สะดวกในการที่จะไปจ่ายค่ามัดจำย้ายไปอยู่ที่ใหม่
ก็อาจจะมีส่วนหนึ่ง ก็เป็นไปได้ครับ
เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างแบบไม่ปล่อยให้ไปอ่ะ
ครับ
เฮ้ยทีนี้มันต้องไปดูรายละเอียดเชิงลึกอันนี้เรามานั่งวิเคราะห์กันเองคุณบอสคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคำว่าบ้านเลือกคนเนี่ยมันใช้กับ เคสนี้ได้หรือเปล่าหรือมันอาจจะมีการไปทำอะไร ในบ้านหรืออาจจะไปจูนติดหรืออาจไม่รู้สิคือในบ้านเขาเราไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรบ้าง ถูกไหม
บ้านเลือกคนนี่พี่แจ็คพูดมาทำให้ผม
อ่า
สะกิดขึ้นมาในใจนะครับ
อ่า
เพราะว่า วันที่มาขอวันที่เขามาเล่าให้ฟังวันที่เซ็นสัญญาผมถามเขาบอกว่าเฮ้ยในเมื่อบ้านลักษณะมันเป็นแบบเนี้ย
อืม อืม ครับ
แล้วแล้วทำไมถึงยังเลือกซื้อบ้านหลังนี้อยู่ล่ะ
อ่า
เขาบอกว่าวันที่ไปซื้อบ้านหลังเนี้ยหลังเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้เป็นคนไปดู
อืม
เขาบอกว่าแม่เขาเป็นคนไปดู
อ่า
แล้วแม่เขาก็ชอบมาก
อ่า
วันที่เขาไปดูคือวันที่เซ็นสัญญากับธนาคารแล้วเขาถึงเข้าไปดูบ้านถึงเข้าไปเห็นบ้าน
แม่เป็นคนเลือกเหรอ
แม่เป็นคนเลือก
เฮ้ย
ใช่ครับ
แล้วโทษนะแม่ก็
เสียชีวิต
ที่นี่
ที่นี่ใช่ครับ
บ้านหลังนี้หุ้ยขนลุก
บ้านหลังนี้ใช่ครับ
หรือที่โอ้โหเฮ้ยขนลุกอ่ะ หรือ แม่ไม่อยากไป
<laughs> แม่ไม่อยากไปแต่แม่ช่วยให้ขายบ้านได้นะ
เออ เอาอะไรมาบอกว่าแม่ช่วยขายบ้านได้ไงคือ
อ๋อใช่ใช่
เขาบอกมาว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ผมยังถึงถามว่ามันปาฏิหาริย์ตรงไหนตัวเองขายบ้านได้แต่
ครับ
แม่เสียนะ
แม่เสีย
เออมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ คือมันอะไรมันเหมือนมีการแลกอะไรกันบางอย่างอยู่ก็ไม่รู้ไงแต่ผมก็
ครับ
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเขาลึกๆเราคนนอกคุณบอสเราก็รู้เท่าที่เขาอยากให้เรารู้
ครับ ใช่ครับ
แต่ไอ้ภายในในบ้านเขาอะเราก็ไม่รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เออคือมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์น่ะ
แต่เรื่องนี้น่ากลัว
น่ากลัว
น่ากลัวตอนเขาเล่าให้ฟังผมแบบในขณะเดียวกันคือในออฟฟิศคือมีคนอยู่เยอะอะ
เออ ครับ
เขาเล่าให้ผมฟังคือผมขนลุกณตอนนั้นเลยอะ
เออ เออ
ครับ
โอ้โหทุกนี้เท่ากับว่าเขาก็อยู่กันกี่คนนะเหลือกี่คนในบ้านเนี่ย
ตอนนี้เหลือเขาเหลือส้มกับลูกครับ
โอ้โห
สองคน
โอ้โห
ครับ ลูกก็อายุประมาณ10 กว่าขวบแล้วนะครับ
แล้วตัวเองก็เจ็บป่วยออดแอดด้วยนะ
ใช่ครับ
เออจากตอนแรกไม่เป็นอะไร
ใช่ครับตอนแรกไม่เป็นอะไร
ที่เจอครั้งแรกๆถูกป่ะ โหน่ากลัวว่ะน่ากลัวว่ะ
ใช่ครับ <laughs>
คือไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างในบ้านที่โดนจิตโดนใจให้คุณแม่เขา คือจะต้องเอาบ้านหลังนี้แต่มันมีจริงๆนะบ้านเลือกคนอ่ะ
ครับ
เออแต่นี่ก็เลือกเกินไป เอาจริงๆ
ครับ
เลือกจนแบบไปไหนไม่ได้อ่ะ แล้วมันจะจบยังไงก็ไม่รู้
ครับ
อุ้ย เอา ก็ถือว่าเอามาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันคุณบอสเพราะว่าเรื่องมันจบอยู่แค่นี้ละคุณบอสไม่สามารถที่จะไปสืบอะไรได้ลึกมากกว่านี้ละ
<laughs>
เพราะมันเอาจริงๆมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราแล้วไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
จนกว่าเขาจะมาขอยื่นกู้ใหม่
ก็ถ้ามีโอกาสจะเจอ ใช่ครับ
อืม
ก็อาจจะมีการอัปเดตณตอนนั้นกันอีกทีหนึ่ง
อืม อืมอืมอืมเฮ้ยเคสที่คุณบอสทำงานอยู่ถ้ามีเรื่องอะไรแปลกๆแบบนี้อีกโทรมาเล่าพวกเราฟังนะ
ครับ อ๋อได้เลยครับยินดีครับพี่แจ็คครั้งแรกครับตื่นเต้น
เออ เพราะว่า อุ้ยเล่าดีเล่าดีเพราะว่าเคสเนี้ยเรื่องที่คุณบอสเล่าเกี่ยวกับสินเชื่อ กู้บ้านมีคนมันไม่ใช่ครั้งแรกไงมันก็มีคนที่ทำงานสายงานแบบนี้เนี่ยมาเจอเรื่องแปลกๆแล้วก็มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันอยู่บ่อยครั้ง เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเนี่ยตัวดีเลยเอาจริงๆเรื่องเยอะ
ครับ ใช่ครับเรื่องเยอะ
เออนะฮะโอเควันนี้ถือว่าเรามาทำความรู้จักกันคุณบอส
ได้เลยครับ ครับพี่แจ็ค
ขอบคุณมากๆที่โดนถูกปลุกขึ้นมาเล่าเรื่องผีนะคุณบอสนะ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
<laughs> โอเคเราฟังเรื่องหน้านะครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก